คอสเรียบร้อยโอ้โหเอาดิแสดงความยินดีครับสิบไหมตอนนี้ได้ยี่สิบเก้าคะแนน มาดูครับลุ้นๆครับลุ้นครับ อธิบายกติกาเข้าตีกติกานี้ครับตีแก่นออกจากวงได้ห้าครับ ตีสกิดได้สามคะแนนครับมาดูครับ คอสเข้าวงมา คอสเอ้ยห้าคะแนนครับเป็นสามสิบสี่ โอ้สถิติใหม่แล้วครับ สามสิบสี่คะแนนครับ ถ้าครูเจนดูอยู่เนี่ยเสื้อเนี่ย น่าจะเสียแล้วครับ ครูเจนเนี่ยดูในแอปดำบ่อยแต่อันนี้แอปแดงไม่รู้ว่าครูเจนยังอยู่ไหมครับ นี่ครับคอส
อีกฝั่ง
เอาครับคอส ตีแก่นห้าคะแนนครับตีออกจากวงห้าคะแนนครับ
ทำลายสถิติกัน
ใครตีดีที่สุดตอนนี้น่าจะคอสครับได้คะแนนเยอะครับ คอสโอ้ยนี่ครับ ได้สามสิบเก้าคะแนนสถิติใหม่แล้วครับสถิติเดิมสามสิบแปด
ทำลายสถิติเจ้ากัน
สถิติทำลายแล้วครับคอส นี่ครับถ้าคุณแม่ดูอยู่น่าจะ ดีใจมากเลย เตรียมเตรียมให้เสื้อแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมแจกเสื้อแล้วครับ สงสัยคอสใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ไม่ได้เนี่ยให้ครูเนี่ยเฮ้ยใส่ได้ว่ะ เนี่ยคอสใส่ได้ไหม ได้ไม่ได้ต้องได้ก่อนครับอ้าวทุกคนเงียบ คอสเรียบร้อยโอ้โหเอาดิแสดงความยินดีครับ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่คะแนน
ขอตีน้องยังไม่จบยังไม่จบ
เอา ขอตีก่อนครับ
ไม่จบ
สี่สิบสี่คะแนนครับ แชมป์ประเทศไทยครับสี่สิบสี่คะแนน โอ้โห คุณแม่เก่งแล้วทำได้แล้วครับคุณแม่ เหลือแค่ ทบทวนทุกวันให้ ได้คะแนนเยอะๆครับ ตอนไปแข่งกดดันกว่านี้อีกครับครูยกบอก แต่ซ้อมเนี่ยถือว่าเป็นสถิติครับ ได้เสื้อไปแล้วครับ ขอสี่ระยะติดครับคอส สำคัญคือสมาธิครับ พี่ก้าวพี่คอสพี่เนมพี่ภูใครเยอะกว่ากันขอพี่เนมครับ สวย อุ้ยนิดเดียวอ่ะคอสมาเป็นละเป็นให้คุณเจนหน่อย นี่ครับคุณนายอาลีเห็นไหม คุณนายอาลีครับชื่อคุณเจนครับ อ่ะถอยหลังมาหน่อย นี่ครับเป็นหลักฐานที่คุณเจน ได้กี่คะแนนครับ
สี่สี่ครับ
สี่สิบสี่คะแนนนะครับครูเจนเรียบร้อยนะครับแตกแล้วนะครับโอเค แจ็คพอตแตกแล้วครับ สี่สิบสี่คะแนนครับ โอ้ขอได้เสื้อไปแล้วครับจากครูเจนนะครับ ครูเจนให้มาครับ เป็นเป็น อัดฉีดนะครับ เอาครับมาดูครับภู เหลืออีกสามคนครับ